สวัสดีกันในเช้าวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคมนะครับ วันนี้เราก็เตรียมจะไปแคมป์กันอีกแล้ว ครับ อันนี้เป็นสภาพของของที่ เราจัดเตรียมไว้ทริปนี้มีตัวนี้ มีโต๊ะครัวใหม่ ซึ่งก็ ทำให้เต็มรถเลย นะครับ นี่ข้างบน ไม่อยากไอ้นี่เยอะ เดี๋ยวกังวลเวลาขับ หลังรถก็จะประมาณนี้ ของกรุ๊ปเราสามคน สามคนแล้วก็นั่งนี่ ผู้ใหญ่สามเด็กหนึ่ง นั่งหน้าสอง นั่งนี่อีกสอง ต้องพับเบาะ พับเบาะลงมาส่วนหนึ่ง นี่คือของภายใน นี้เราก็เห็นป้ายแล้วนะครับ ดินแฟมิลี่ ดินอโกรแฟมิลี่ ค่อนข้างจะนั่นต้องดูรถนิดนึง อ้าวไป เออ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ทางเข้านี้แบบว่า เป็นทางดินเลยครับ มาแล้ว ไปแล้ว เราจะถึงแล้ว อีกห้าร้อยเมตร นี่สวนมะนาวใช่ไหม น่าจะใช่ ทางเข้าแคมป์ก็จะเป็น
เราก็มาเด็ดมะนาวที่นี่
เอ่อทางเข้าแคมป์นี่เป็นดินลูกรัง แต่รถโหลดเตี้ยก็มาได้นะ แต่ก็ค่อยๆมานะ เป็นพวกรถไอ้นี่รถโฟร์วินหรือรถอะไรก็จะวิ่งสบาย ถ้าเป็นพวกรถเล็กนี้ก็ ค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆ นะ เพราะบางอันก็ยางพังหมด อ่า เปิดเป็นระบบนี่ได้ แหม ดูนี่ได้ ดูทางได้
นี่เข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้วดวงหน้านี่ถึงแล้วนะ ทางเข้ามันจะเป็นดินหน่อยนึง
ชื่ออะไรนะดินแฟมิลี่
ดิน Family Deep into Nature ชื่อเต็ม นี่ครับ อ๋อรถเข็นไม่ว่างไง นี่เราเอาของมาแค่เท่าที่จำเป็น
จำเป็นในการดำรงชีวิต
ใช่
ถ้าโลกแตก
ซึ่งอุปกรณ์นี้สามารถอยู่ได้ประมาณสองเดือน
มันจะไปเลยเหรอ
อ่า
นั่นที่แล้วไปเที่ยวเลย
นี่ครับ นี่คือของที่จำเป็นทั้งหมด จำเป็นจำเป็นนี่ก็จำเป็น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 
น้องสะใภ้น่าจะท้องแก่แล้วล่ะ
อืม
ใช่
ตัวเดิมไหม
ตัวเดิมยังไม่มีตังค์ซื้อตัวใหม่
ไม่ใช่เราเราชอบถามเพราะเห็นไปตลอด
ฮะ
แต่ว่าตัวนี้มันหนา
สีเทาปะ
สีเนี้ยสีเนี้ย
จะทริปละเต็นท์ก็ไม่ไหวนะ
ไม่ได้น่ากลัวอยู่นะ
เออ
อันนี้มัน
ไม่หรอกเพราะมันมีตังค์นะ
อันนี้มันมันมันลมมันใช้ลมเหรอ
เออมันโดนแน่
ไม่ลม
ไม่ลงตีกลางไอ้นั่นเพื่อนเป็นเสากลางรถ
ไอคนกลางนี่เนี่ยเป็นลม
ทำไมเธอไม่ยึดอันข้างล่างก่อนนะ
ไม่ต้องยึดเดี๋ยวมันพังทับแล้วก็เหน็บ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 เข้าไปไงจะดูอันไหนหน้าอันไหนหลังเนี่ย อันนี้น่าจะหลังมั้ง
นี่ทำไมของเขา
นี่อันนี้หน้าเอาหอนไปอยู่ตรงนั้นดึงเข้า
ของกูแม่ง ทางไหน
ไม่ซัก
ทางไหน
นี่ มาเลยนี่แหละ
ทางนี้อ่ะ
นี่แหละ <coughs> นี่แหละ นี่แหละ เสร็จแค่นี้แหละนอนได้ โอเคลืมเอาสมอมาจบ กลับบ้าน
เอามาป่ะ เอามา
อืมเป็นไปไม่ได้
มา
ของอื่นเตรียมพร้อมหมอไม่มี
ขนมาซะขนาดนี้ อ่าตอนนี้ทาร์ปได้เสร็จ อ๋อเกือบเสร็จแล้วเกือบเสร็จยังไม่เสร็จ ถึงไหม
แบบอย่างเงี้ยเหรอ มันไม่ได้ไปไปโผล่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวแค่นั้นเอาเชือกแต่งเอา เสาคาราคำแค่นี้แหละ อันนี้เราก็จัดในเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ จะเป็นห้าฟุตไว้นอนสามคน แล้วก็เดี๋ยวของเรานอนตรงนู้นเป็นสามฟุตนะครับ ก็จะมีตรงนี้เป็นมุมไว้วางของนะ วางของแล้วก็ชาร์จโทรศัพท์อะไรพวกนี้ นี่ครับ มี EcoFlow ชาร์จโทรศัพท์ตรงนี้หนึ่งชุดนะครับ ก็โอเค จัดเรียบร้อย คืนนี้ก็พัดลมข้างในนี้ สามสี่ตัวแหละ พัดลมอะ พัดลมเต็มไปหมด นะครับ ก็เดี๋ยวออกไปเตรียมของข้างนอกแล้ว เดี๋ยวไปเตรียมหาอะไรกินก่อนนะครับ
ห้ามห้ามนั่งขุดดีๆครับ ขุดให้ดู
นี่ตอนนี้เราก็ set up อุปกรณ์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นประมาณนี้เลยครับ ของเพื่อนจะเป็น Nature Hike อันนี้ Camping X
โอ้โหแรงดูดิ
อันไหนนะไม่แรงก่อน
ไอ้ตรงนี้มันไม่น่า
จำได้
มันไม่น่าจะมีขึ้นลงมามั้ง
นี่ก็ ติดน้ำนะครับ เดี๋ยวค่อยลงไปแช่ตอนเย็น สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ นก ไปเล่นอะไรมาหนูไปเล่นอะไรมา หืม ไปเล่นน้ำเด็กเล่นเหรอ
มากอะไร
ต้นเรื่องมา
อืม
เราเป็นตอนเดียวค่ะว่ามัก
มะหมวย
เดี๋ยวเกิดขึ้นนะเดี๋ยวเราอยู่ในท้อง
อืม
นั่นลูกอะไร
สมาชิก
นกนี่ลูกอะไรวะ
ถามออนดิออนนั่นออนรู้ป่ะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ไอ้
มาอะไร
มะปราง
เฮ้ย
เห็นไหมขึ้นนึกขึ้นมาเหมือนกัน
นู่นน่ะมันอยู่นู่น
มานะแม่มาอะไรไอ้ลูกอะไรรู้ไหม
มะเดื่อ
นี่ก็แผนกแม่ครัว
ทุเรียน
เตรียมแล้ว
เตรียมมือเย็น
นี่เรามา เราจะพามาดูโต๊ะครัวใหม่ของเรา นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นตู้เย็นนะ ตู้เย็นเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดู ตู้เย็นนี่เก็บอุปกรณ์ ครับ อุปกรณ์เครื่องครัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะ โต๊ะใหม่ของเรา
แล้วเธอต้องหมักหมูไหม
ที่เคยเข้าได้
นี่ไม่ขมไม่
ไม่ขม
เอาละครับ มาถึงในช่วงเย็น ตอนนี้ก็กำลังจะประกอบอาหารกัน
นี่ครับคุณ
ใจวัยเด็ก
เตรียมนี่มี
เออมันฝังใจตั้งแต่เด็กอ่ะ
พี่เต็นท์ข้างๆนำ
ฝังใจวัยเด็กนะจ๊ะ
ไก่ต้มน้ำปลามาฝาก
กรอบนอกนุ่มในกินกับ
อันนี้เนื้อเหมือนกันไหมไม่ไม่มันมองเละๆอ่ะ
มันนิ่มมันนิ่มไปแต่ว่ามันไม่
มันนิ่มไป ที่จริงมัน
ขมไหม
ไม่ขม
ไม่ขมใช่ไหม
ไม่ขมไม่ขมถ้าถ้าไม่นั่นก็ลองลองเล็ก
ไม่ขม
โอ
เอาเล็กๆดิเออเธอเธอลองเล็กๆก่อนก็ได้
้
จับอันนี้นะ
ไม่เป็นไรเธอถ้าถ้ากลัวไอ้นั่นนะเธอกลัวขม
เฮ้ยกินพี่เล่นน้ำแล้ว
ๆอันนี้ก็แบ่งกันดิมันมีหลายหลายหลายเม็ด
นะครับ นี่ก็เดี๋ยวทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน
ไม่เอาหมด
มาโอเค เดี๋ยวประกอบอาหารก่อน อ้าวมาแล้วครับ นี่มีเด็กเล่นน้ำแล้ว
เอาพ่อไง
เป็นไงเป็นไง เป็นไงครับ
เขาจะขึ้นแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
อ่ะหันหน้าไปหาพ่อบายบายให้กล้องก่อนเร็ว อ่ะ
สนุกเปล่า ว่ายน้ำหน่อยว่ายน้ำหน่อย
เอาไหว้ดิ
โอ้โหดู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 โอ้ว่ายน้ำใหญ่เลยเว้ยโอ้เก่งว่ะโอ้โอ้ แล้วทำไมไม่เอาห่วงยางไปเล่นด้วยอ่ะ
เขาไม่เอาไม่เอาอย่างเดียว
เราเริ่มเตรียมของเรียบร้อยแล้ว
ใครก็ได้ตัดไอ้นี่หน่อย
เอานี่เลย ว่า
นี่ก็เป็นเมนูไข่เจียวให้เจ้ากีน ตะหลิวมันจะเล็กๆอันนี้เป็นนิดหนึ่ง หอม หอม มาในส่วนของมื้อเย็นเฮ้เป็นไง
พร้อม
อยู่กับ ฮิดะ
อืม คุณทานวิดะ
ทานฮิดะ นะครับมีกุ้งด้วย
ลูกมะนาวไปไหนหมด
อยู่ในหม้อ อยู่ตรงหม้อเลย
นี่มาอีกทีเดือนอะไรนะตุลา
ไม่มีเลยเหรอ
ตุลา
ตุลาไปไปชั้นไหนยังไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะหมอ
ยังไม่รู้เลย
อ๋อมีวุ้นเส้นปะ
มี แต่ว่าต้องแช่น้ำว่ะ
วันนี้มีเข้าไปนอนแล้วไปนอนกินนมหนึ่ง
วุ้นเส้นอะไรวะ
อ๋อไม่ได้เป็นแบบเส้นในนี่เหรอ
คนอยู่ข้างในเต็นท์
โอเค
ปาร์ตี้เราก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว
เริ่มแล้วครับผม
น่าจะมืดนิดๆ อืมครับ
กรรไกรไปตัดอะไรมาหรือเปล่า
อะไร
โอ้ยแบตเตอรี่ไอ้นี่ใกล้จะหมดแล้วเว้ย
อย่าขึ้นไปกระโดดนะเดี๋ยวเดี๋ยวรั่วแบบแบบแบบอันนั้นอีกนะเดี๋ยว
นี่ครับมีกุ้งนะครับแล้วก็
ไม่ได้ดั่งใจเลยช้อน
อืม
ช้อนสั้นไหมช้อนสั้นมี
มือ <laughs> มือเลย
Two thousand years later.
เอานะครับก็สำหรับคืนนี้ก็ การสังสรรค์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็เดี๋ยวพักผ่อนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้คืนที่สอง เราอยู่กันสองคืนนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่สอง ไปแล้วเดี๋ยวตอนเช้าเราตื่นมาทำเมนูอะไรกันเดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อไป คืนนี้อรุณเอ้ยราตรีสวัสดิ์ครับ ยังไม่ทันอะไรจะอรุณสวัสดิ์ซะแล้ว อรุณสวัสดิ์ในยามเช้านะครับ นี่ก็เป็นเช้าวันที่สอง วันนี้วันเสาร์นะครับ วันนี้คนน่าจะเยอะหน่อย ครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งคืน ครับ บรรยากาศยามเช้า แต่ก็ไม่เช้าแล้วนี่แปดโมงแล้วเนี่ย สมาชิกชาวแคมป์ของเราตื่นครบหมดแล้ว นี้เราก็ประกอบอาหารตอนเช้านะครับ เช้านี้เดี๋ยวมีซาลาเปา นึ่งซาลาเปาก่อน
นี่อันนี้แห้งอันนี้แห้ง แห้งอย่างเดียว
เราใช้วิธีเอาหม้อใหญ่กับหม้อเล็กมาทำเป็นที่นึ่ง
เพราะว่าไอ้นี่อร่อยตอปากอร่อยกว่า
ตรงนี้เริ่มกินกันแล้ว
นายเอกเขามีสาขานี่
เด็กเขาคิดเท่าไหร่แต่ว่า
ตอนนี้เรา ก็เตรียมประกอบอาหารเช้า เอ้า ทำหล่นอีกแล้ว ทำล้มอีกแล้ว
มือไม้สั่น
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ไฟไฟตก
รู้ว่าเล่น
พัดลมมันจะหมุนเอื่อยๆ
ทำเป็นกลัวไปงั้นแหละ
นะครับตอนนี้ก็
ทำกลัวไปงั้นแหละ
เด็กวิ่งเข้าออกเต็นท์สนุกเลย
ไอ้หยาม
อืม เดี๋ยวเราก็จะมาหุงข้าวกันก่อนด้วยหม้อหุงข้าว ดี ซี ตัวนี้ ใช้คู่กับ EcoFlow นะครับ เดี๋ยวเราเสียบนี่ก่อน โอเค เสียบช่องนี้ แล้วก็ บอยไฟ เอานะมาไฟติดแล้วครับ กดหุงข้าว แล้วก็รอ ที่ตัวเครื่องจะบอกว่า ใช้อยู่ เจ็ดสิบห้า วัตต์ ใช้ได้อีก สาม ชั่วโมง นี่คือผู้ต้องการที่อยากกินข้าวไข่เจียว
ไข่เจียวกรีนด้วยเจียวมาก
ไข่เจียวกิน เป็นไข่เจียวที่ใส่กับ ก้อนเขียวๆตรงนู้น
ขี้หมา
ทำไมเรามองเราไม่เจอวะ
นี่เด็กน้อยเขาก็เล่น นั่งเล่นอยู่หลังแคมป์ อยู่กับคุณย่าของเขา
อยู่ไหน
แผนกแม่ครัวก็เตรียมใหญ่เลย เมนูกลางวันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยว นี่ตอนนี้ ก๋วยเตี๋ยวเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้ว
อืม
พูดถึงเราก็ทำเกาเหลานะคะ
นี่
ทำเกาเหลาเลย
อ๋อที่ไข่หมูแผ่นชิ้นนะ
เออ ถูกปะล่ะ
เพราะว่าน้ำมันเข้มข้นอยู่แล้วน้ำมันเยอะ
ใช่ หมูเดี๋ยวใส่หมูไปหมักหมูหมักมันก็นี่
นี่ครับ
มันมีความรสชาติ
ครัวยามเที่ยงของเราวันนี้ มื้อ มื้อเที่ยงจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอะไรด้วย
อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้าวที่หุงกัน
มันใครก็อืด
นี่ ดูดูดูหนึ่งสองสาม
โอ้โห่
นี เป็นไง
หายแค่นั้น
โอ
ไม่พอ้กิน
ฮะ
พอกิน
โอ้ยโอ้ยร้อน
โอ้ย
อ๋อนะ
ร้อน
ไม่เขาหุงรอบละคน
เอา
ไม่ก็นี่ไงพอทำไม
น้องเขากินหมดหม้อนะนะ
สามคนนะ
ฮะ
นุกโน้ตกีนนะ
นี่ครับ
นุกโน้ตกีนนะ
แล้วก็
นี่โน้ตกุ๊กนะ
ไอ้กินไม่กินข้าวกินกินมาม่า
เอา
นี่ก็เสร็จแล
เออกินเปลี่ยน้ใจนะ
ว ปิดครับ โอเคยังใช้ได้อีกห้าสิบเก้าชั่วโมง
โอ้ยจริงเหรอ
ฮะ
เอ้า
พี่น้องมันกินได้ทุกเส้นเดียว
กินได้เออกินได้
เออนั่น
อ่ะ
เดี๋ยวยังมีข้าวด้วย
ว้าว
ว้าวข้าวอัน
โอ้ my god
นี้
โอ้น่ากินจังวะ
ผัดกะเพรา
โอ้น่ารับทานเลย
อืม
ธรรมดา
นรปทบ
นี่ครับฝีมือแม่ครัว
ไม่เครื่องคุณซิกออน
นี้ก็ เจ้ากีนได้เข้าไปร่วมกรุ๊ปกับเขาเรียบร้อยแล้ว นู่น ไปนั่งเล่นกับเขาอยู่ตรงนู้น วันนี้ก็วันหยุดมีมาเพิ่มเพียบเลยครับด้านหลังนู่นตรงนู้นก็มาหนึ่งเต็นท์แล้ว เมื่อเช้าที่เห็นก็มีมาแปดแล้ว นี่ตอนนี้น่าจะเป็นสิบแล้วที่มา คาแคมป์ก็มาเพิ่มเนี่ย วันนี้เดี๋ยวน่าจะเต็มเลย เพราะว่าพรุ่งนี้แล้วก็วันจันทร์ก็เป็นวันหยุดอีกนะครับหนุนนะเห็นไหม ตรงนู้นเป็นเต็นท์ เต็นท์ใหญ่เลยมาเพิ่ม ครับตอนนี้เราก็ได้กลายเป็นผู้ประสบภัยอย่างเต็มรูปแบบ เพราะ ฝนตกเรียบร้อยครับเป็นการทดสอบเต็นท์ไปในตัว ให้มันรู้ไปครับเต็นท์ canvas เต็นท์ผ้า canvas ดูซิว่าจะทนน้ำได้หรือเปล่า โอ้ยน้ำเต็มเลยว่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวขอไล่น้ำก่อน เดี๋ยวหาทางหนีที่ไล่ก่อน
Two thousand years later.
นะคะผู้ประสบภัย
อันนี้เต็นท์พวกเรารอดครับ
ผู้ประสบภัย
ดีหรอ
เนาะจริงๆอะ
ฟ้าฝนก็ได้เริ่มผ่านไปแล้ว
ถ้าฝนตกอะเราต้องการอันนี้มันจะได้ไม่เข้าไปหน้าเต็นท์
นี่เต็นท์นี้รอดครับของเราก็เมื่อกี้ดูแล้วข้างในไม่เปียกรอดอยู่แต่ข้างนอกไม่เหลือ นึกว่าผ่อนหมดแล้วแต่กันฝนไม่ได้ มาดูสภาพความเสียหาย ไม่เป็นไรครับนี่ค้ำให้น้ำลงแล้วนี่เรากางด้านข้างเอาไว้ด้วย นะครับนี่ โดนฝนแบบเต็มที่เลย หนักเลยเมื่อกี้ นี่ครับโอ้มีน้ำตรงนี้อีกหน่อยเดี๋ยวไล่น้ำตรงนี้ออกหน่อย มันมีราวตากผ้าอยู่ตรงนี้ อ่า โอเคครับราวตากผ้าก็รอดนะครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยว เย็นนี้ก็น่าจะต้อง set up กันใหม่ โอ้ คลิปนี้ถือว่าประสบผลแล้วนี่เป็นไงครับมาอาบน้ำออกมา เนื้อตัวสะอาดสะอาดนี่ครับชุดนอนครับเปียกซกเลย
ได้
นี่ฝนก็ช่างตกได้จังหวะพอดี
สยองไหม อย่าไปสยอง
นะครับหลบกัน หลบเข้าเต็นท์กันหมดเลยฟ้าก็ยังฮึมพำฮึมพำอยู่ ไม่รู้จะตกอีกรอบเปล่า ตอนนี้ก็นั่งหลบกันอยู่ในทาร์ป
มันคือการใจยืดตามความหนัก
มาอยู่กันในช่วงบรรยากาศยามเย็นนะครับนี่ก็
ตามสบาย เข้าใจ
มื้อนี้จะเป็นสเต็ก สเต็ก
มันเป็นการแก้เคล็ดเธอต้องรับตามก่อน
เธอพูดแล้วนะ
แล้วเธอจะสบายทุกอย่าง
พูดแล้วนะ
สเต็กสเต็กครับอันนู้นเขากำลังเถียงกันเรื่องนรกสวรรค์
เธอเธอพูดแล้วนะ
ทุเรียนครับผม
สเต็กสเต็ก นี่
เมื่อไหร่เลยเมื่อไหร่จะสุกอะ
ตรงนู้น ฮะ
เมื่อไหร่จะสุก
ใจเย็นเรื่อยๆ
มันหนาไปเปล่า
นั่นนะ
เดี๋ยวมันเป็นไก่ไก่สุกง่าย
ไก่
ใส่
อืมนะครับ
นี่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 
และแล้ววันนี้เราก็ได้เป็นผู้ประสบภัยอย่างเต็มรูปแบบ ตกมาอีกรอบนึงแล้ว นั่งหลบกันอยู่ข้างใน โดนเต็มๆเลยวันนี้ อรุณสวัสดิ์ในยามเช้าวันที่สองนะครับ เช้านี้ก็ตื่นมาหุงข้าวก่อนนะครับ ใช้ หุงโดยไฟ ดี ซี อยู่ในเต็นท์นี่แหละ ข้างนอกเมื่อคืนฝนก็ตกกันดึกเลย นะครับ แต่เราก็เริ่มทยอยเก็บของแล้วนี่เจ้าตัวเล็กยังนอนสบายอยู่เลย เมื่อคืนก็ฝนตกน้ำไม่เข้าเต็นท์ไม่ไม่ได้มี rain cover ข้างบนนั่นแหละ แต่ถามว่า เต็นท์ลักษณะของเต็นท์ผ้า canvas ก็ถ้าเอานิ้วลูดอย่างนี้ก็จะมีความชื้นๆนิดนึง ขยับแล้วขยับแล้ว แต่นอนได้สบายนะครับน้ำไม่เข้าเต็นท์ไม่ต้องอพยพหนีกลางคันแม้กระทั่งฝนตกหนัก เดี๋ยวก็ไปกางตากแดดที่บ้านวันนี้ มาครับมื้อเช้า ของวันที่สองวันนี้เราจะเดินทางกลับกันแล้ว เอ้ยวันนี้วันที่สามสามแล้วสิ
หนึ่งสองสามอืม
สามเนอะเออเช้าวันที่เช้าวันที่สาม
สาม สามวันสองคืน
สามวันสองคืนทริปนี้
ต้องกินรีบกินเพราะว่าน้ำมันในนี่พวกนี้
นี่ครับข้าวต้มข้าวต้มหมูจากเชฟออน
แผ่นปูนยักษ์
อ่า
อ่ะ
นะครับนี่เราก็เตรียมตัวกลับกันแล้วนี่ ขามามาอีกรูปแบบขากลับก็มาอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ก็ไปหมดอยู่
แล้วเราลูกจะเอากี่คู่หนูชอบกี่คู่
นะครับ นี่เต็มเต็มเต็มตรงฝั่งนี้เปิดไม่ได้
เมื่อคืนฝนตกรถใหม่เลย
อืม
ต้องล้างรถ
มา
นี่ครับเดี๋ยวก็เหลือพัดลมอีกตัวเอาขึ้นตรงข้างนี้
มา
นี่ครับ
โอ้พี่เอ๋รอถ่ายรูป
แต่เราก็ เตรียมตัวจะกลับกันแล้วทริปนี้เลยไม่ได้ถ่ายตอนเก็บของเลยเพราะว่ามีพี่เต็นท์หนึ่งเขามา ต่อสถานที่แทน เอามาแล้ว
เก็บมาหมดเลยใช่ไหมพี่หมอน
อืม นี่ครับนี่ก็ไปอาบน้ำมาแล้วหนึ่งคนทุกคนอาบแล้ว ครับก็ขนของขึ้นกันเรียบร้อยแล้ว
เพื่อน
เดี๋ยว
พี่เอ
ก็เตรียมตัวถ่ายรูปโอ้ยดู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 
อ้าวยิ้ม
เอาใหม่อ่ะเร็ว
อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
สิมองมองกล้องพี่เอ
เร็วพี่เอเขาขอรูปพี่เอขอรูป
เดี๋ยวเสื้อเสื้อคุณโน้ต
ก็ไปทำให้เสื้อกูเข้มด้วยกันทั้งหมดเลย
เอาพี่เอเร็วเขายืน
กูยืนข้างหลังดีกว่า
เอา
เอ๊ะ
เอาถ่ายรูปเร็วกิน
เอากินหันมา
อ่ะเร็วกิน
กินยิ้มหน่อยสวยก่อนเร็ว
กินทางนี้ กิน
เด็กคนนั้นโตมา
กอดอกด้วย
โม
ยิ้มน้อยๆ
เออ
ก็ทริปนี้
ไปกินขึ้นรถมานี่เดี๋ยวเลอะ
จบ
มาอุ้มแล้ว
หานะครับ
บายค่ะโชคดีนะจ๊ะ
อ่า
บ๊ายบาย
เจอกันตุลานะ
เจอกันทริปหน้าเจอกันเจอกัน
ส่วนเพิ่ง
ไปแล้วช่างคณะ
เออ
ใช่ครับคุณนุช
มาดีค่ะขับรถดีๆเจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับเฮ้ย ประคอง
ยิน
อ่อนนะ
ไปนอนที่บ้านดิ
เออไปกลางที่ต้องเอามา
อ้าว ดูระวังมดนะระวังมดนะเห็นไหม
อาหารสามมื้อ
ฮะ
อาหารสามมื้อ
ไป
ที่รถกับเอ๋ต้องเลี้ยง
ครับ ครับพอเย็นก่อนนอน
ก็เจอกันใหม่ทริปหน้าตุลาครับอ่าพร้อมกับอะไรนะเต็นท์เต็นท์เต็นท์โดมอ่ะเต็นท์โดม
เล่นโดมเล่นโดมเล่นโดม
เต็นท์โดมครับอ่าโอเค เตรียมตัวเดินทางกันครับ เจอกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ